โรงเรียนป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ยินดีต้อนรับ นางชุลีกร รักชาติ เนื่องในโอกาสได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าซาง วันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประวัติส่วนตัว นางชุลีกร รักชาติ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าซาง วันเดือนปีเกิด วันที่ หก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม อายุ ห้าสิบสี่ ปี ภูมิลำเนา ตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติด้านการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ มัธยมศึกษา โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่บริหารธุรกิจ ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะศิลปศาสตร์ วิชาเอกสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์บัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการแนะแนว มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประกาศนียบัณฑิต ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติด้านการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูผู้ช่วยโรงเรียนวังโมกพิทยาคม อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูคศหนึ่ง โรงเรียนแม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูคศสอง โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สามสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูคศสอง โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองผู้อำนวยการโรงเรียนทาขุมเงินวิทยาคม อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนทาขุมเงินวิทยาคม ประสบการณ์ทำงาน คณะทำงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร โรงเรียนแม่แจ่ม หัวหน้างานห้องสมุดโรงเรียนแม่แจ่ม คณะทำงานสมาร์ทฟาร์ม โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม รองประธานคณะกรรมการตัดสินกิจกรรมสภานักเรียน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สามสิบสี่ คณะกรรมการและเลขานุการศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบแปด กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสี่ คณะกรรมการตัดสินกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสี่ คณะกรรมการตัดสินกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สามสิบสี่ วิทยากรค่ายนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาตามโครงการพัฒนาทักษะการให้คำปรึกษานักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ วิทยากรอบรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี เอส บี วาย นักเรียนแกนนำและเครือข่ายนักเรียนโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ จังหวัดลำพูน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ระดับภาคเหนือ ครูดีเด่นกลุ่มงานแนะแนวปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม ต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ กรรมการตัดสินธนาคารขยะอำเภอแม่ทา กิจกรรม To be Number One กิจกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งแปลงผักไฮโดรโปนิก ลด พี เอ็ม งานกิจกรรมเครือข่ายชุมชน ประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ ห้า โรงเรียนทาขุมเงินวิทยาคาร หัวหน้าสนามสอบโอเน็ต มัธยมศึกษาปีที่ สาม สถาปนาโรงเรียน แปด กรกฎาคม อบรมผู้บริหารสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ รางวัลที่ภาคภูมิใจ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน